ตอนนี้ผมมีห้อง Discord ของตัวเองแล้วนะครับผมนะ ถ้าใครยังไม่ได้เข้าไปจอยในห้อง Discord แล้วก็สามารถกดลิงก์ได้ด้านล่างได้เลยครับผม สวัสดีครับพี่ผมมีครั้งหนึ่งเกมนะบอล Dokkan Battle บอกว่าครั้งนี้เราก็จะมานะครับ Fighting Legend Vegeta ครับ มีอัปเดต mission ใหม่มา สอง อันก็คือ Super Saiyan สอง กับ Majin Power ซึ่งรอบนี้เราก็จะมาผ่านในด่าน Majin Power กันในการใช้ทีมพวกนี้เลยนะครับผมก็จะมีนี่ตัวหัวหน้าผู้นำอย่างบูนี้จริงๆจะใช้จอมมันบูแดง จอมมันบูแดงอะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถ้าจะใส่จาเนมบ้ามาจาเนมบูตัวนี้ก็ค่อนข้างจะเก่งมากๆเลยนะ มันสามารถช่วย heal ได้นะครับหลังจากโดนโจมตีแล้วก็จะการ all attack เมื่อหลบได้ครับผมก็เป็นหนึ่งตัวที่ค่อนข้างเก่งแล้วมัน stack defense ด้วยนะฮะเป็นหนึ่งตัวที่อาจจะต้องบิวแล้วก็จริงๆอ่ะจะใช้บูแดงสองตัวก็ได้แต่มันจะเป็นปัญหาตอนด่านสุดท้ายผมเลยไม่ใส่นะผมเลยไปเน้นใส่ตัวบูฮังดีกว่าที่ผมติดเรียกบูฮังเพราะว่าร่างสุดท้ายมันคือบูฮังนะผมเลยติดการเรียกบูฮังมากกว่าจะเป็นบูเทนคูดอะ <laughs> ผมเรียกติดบูฮังมากกว่านะตัวเนี้ยอืมผมก็เลยจะใช้ตัวนี้แทนนะเออแต่เลือดมันน้อยไงเลือดมันบวกร้อยสามสิบไงแย่ตรงนี้แหละแต่ว่าตอนแรกผมใส่ตัวบูบึกสีเขียวมาแต่ผมรู้สึกว่าเป็นปัญหาช่วงหลังๆหน่อยผมเลยใส่บูตัวนี้มาอย่างน้อยก็ฮิวได้นะครับแล้วก็ซับคีให้จาเนมบูได้ด้วยเออก็เลยเอามาแล้วกันตรงนี้โอเคก็ประมาณนี้ครับแล้วก็ตัวนี้ต้องใส่จริงๆว่ะเพราะมันซับดีมากๆเลยนะแต่ว่าข้อเสียคือแม่งบางแต่มันซับดีมากคือทีมนี้แม่งจะโกงอย่างหนึ่งคือมันโกงตรงที่แบบมันจะฮิวได้ไม่จำกัดไงผมอยากจะหาของฮิวเพิ่มเนี่ยอันนี้เจอเบจิต้าใช่ไหมใช้ไม่ได้นะต้องเจอโกคูไงอันนี้อะไร ซีออนามี่ไม่ใช้เอ่อมีตัวร้ายไหมนี่ตัวร้ายโอเคประมาณนี้ครับไป่ะเราไปกันเลยดีกว่าผมจะเน้นของพลังป้องกันไว้นะครับเพราะว่าเราสามารถฆ่ามันได้ไวอยู่แล้วไงโหมาตัวแรกก็บูสองตัวเลยเหรอเราต้องแยกบูเด็กบูเด็กทั้งสองตัวไม่ควรอยู่ด้วยกันนะโอเคโอ้โหมาก็ใช้ได้เลยอะเดี๋ยวนะทำไมใช้ได้เลยวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดู item ก่อนอันนี้คืออะไรอ๋อคือเพิ่มหนึ่ง turn เลยก็คือเราจะปิดฉากได้ไวมากงั้นเราพยายามเล่นอันใหญ่เพราะว่าจะได้ถ้าเล่นถ้าไม่ตายใหญ่อะบูจะ stack defense ได้ครับผมนะเออถ้ามุดไปล่างไปไปไปอันแรกอะถ้าเล็กมันจะ stack attack ไงแต่เราจะเน้น stack defense ไปก่อนเราก็ใช้ไปเราก็ใช้ไปอืมสี่ล้านสามครับโอ้โหบูจัดอีกรอบเลยเป็นไงคือโอกาสเบิ้ลมันมีอยู่แล้วไงดูว่าทางแบบมันโอกาสเบิ้ลมันติดง่ายมากเลยนะหลังๆที่ลองใช้ดูปิดฉากครับอย่างไวจริงๆควรเป็นอย่างนี้แล้วบูอยู่อย่างนี้เดี๋ยวก่อนอ่าพยายามไม่อยู่อย่างนี้แล้วกันพยายามไม่ให้บูอยู่พยายามไม่ให้บูเด็กอยู่ด้วยกันนะพยายามบูเด็กต้องเป็น rotation หลักว่ะไม่งั้นแม่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่มันตีกันครับเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวตัวเดี๋ยวโลมันตีกันแล้วแบบไม่ได้ลิงครับอืม เออโอเคเชิบไปนี่ก็โคตรเก่งครับผมพูดเลย อีกหนึ่งตัวที่ผมว่าผมใช้บ่อยมากถ้ามีโอกาสใช้ทีมจอมันบูคือมึงได้ไปต่อแน่นอนครับ เก่งจัด แม้มันอาจจะสู้แบบตัวใหม่ๆไม่ได้แต่ผมว่ามันก็ยังเก่งอยู่นะ ในทีมจอมันบูคือมันเป็น top tier เลยมันเป็น S tier Z tier เลยก็ว่าได้ครับตัวนี้มันตีแรงครับตัวนี้แล้วเบิ้ลฮิลมีแทบจะทุกอย่าง การ์ดเขาเรียกว่าอะไร Nullify Super Attack ด้วย ที่เป็น Nullify ต้องเป็นอันไอ้นี่เนาะ ต้องเป็นท่าต่อยปะหรือเป็น Ki Blast วะต้องดูก่อน โอเคจอมันบู บูเอื้อบูเอื้อไหนดูซิ ไหนดูซิไหนดูซิไหนดูซิไอตัวนี้ Modify นะครับ Modify Unarm ก็คือต้องเป็นท่าต่อยเออถ้าเป็นต่อย ท่าต่อยซึ่งท่าต่อยเบจิต้าไม่ค่อยมีเท่าไหร่ด่านนี้ใช้ไม่ค่อยได้นะท่าต่อยบูเด็กเหรอบูเด็กต่อไปแม่งมาแน่ครับอยู่นี่เลย อยู่ด้วยกันเพราะบูเด็กจะค่อนข้างลิงก์ดีกับจาเนมบูนะเพราะมันจะได้สามลิงก์ครับอันต่อไปเนี่ยมันจะได้แค่สองลิงก์ เห็นไหมเนี่ยจะได้แค่สองลิงก์แล้วลิงก์ไม่เหมือนกันด้วยครับบางที เนี่ยก็เล่นอย่างนี้แล้วได้ฮิวครับมันอยู่ด้วยกันดีมากโอเค จาเนมบูลบเอ้ยโอเคฮิวได้แล้วอ่าฮิวได้แล้วกัดออแท็กครับได้ทั้งสองอย่างเลย แม่งโคตรเก่งอ่ะ เออใครยังไม่รู้ถึงความเก่งก็สามารถไปดูคลิปรีวิวมันได้นะฮะ <laughs> เดี๋ยวแปะไว้บนข้างข้างขวาแล้วกัน โอเคครับ เปลี่ยนร่างได้แล้วเหรอไม่เป็นไรเกรงใจ โอ้ไม่ได้ด้วย ตัวผมไม่ค่อยได้เท่าไหร่เอา absorption มานี่ ตูดไป โอเคโอเคใช้กับตรงนี้ไปนะ อืมกูโดนไปสองแสนอย่างไวครับโอ้โห เลือดผมลดไปอย่างไวเลยสองแสน แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราใช้เอฟเฟกต์ของบูแดงในการฮิวกลับมา เดี๋ยวใช้เอฟเฟกต์ของบูแดงฮิวกลับมาครับไม่มีปัญหาอยู่แล้วอืม ไป โอ้ เอาไปเลยครับ อืมยิงเรื่อยๆยิงแรงครับผมนะยิ่งอยู่นานๆยิ่งแรงครับตัวนี้เออเออเออ อันนี้คือเหมือนยิ่งตีแล้วยิ่งอยู่นานนะเนี่ยตัวเนี้ยอยู่นานแล้วยิ่งแล้วยิ่งเก่ง โอ้โหโอ้โหดูดิดูดิยิงไปสองแสน โอ้บูบูเหลืองผมแม่งไม่มีไม่มี defense เลย โอ้ยสวย อ๋อโดนไปสามหมื่น ฮิวกลับมาเท่าไหร่วะฮิวกลับมาเท่าไหร่วะเมื่อกี้ไม่เห็นแต่มันฮิว แต่มันฮิวเมื่อกี้ โอเคกลายเป็นนี่บูเขียวเอ้ยเออบูเขียวก็ถูกแล้วนี่วะ ในฮิวกลับมาอีกครับใช่ยิ่งโจมตียิ่งแรงขึ้นแล้วก็ฮิว cover ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> หลังจาก โจมตีปะอ๋อหลังจากโดนโจมตีก็จะฮิวได้โอ้เหมือนกันเลยนี่ว่ะอ๋ออยู่กับบูนี่ก็ดีโอเค แต่ไม่ได้เราต้องอยู่อย่างงี้ เราบังคับให้อยู่อย่างงี้จริงน่าจะให้บูไปก่อนว่ะเพื่อฮิวผมพลาดแล้ว เฮ้ยแต่เราตีใช่ไหม ไม่ดิเราต้องโดนตีดิมันถึงจะฮิวตายโหง มัน มันต้อง โอ้ ตายไปเปิดครับ เราจะ buff อืม จริงอย่างนี้ก็ได้อยู่นะ โอเค ผมมั่นใจอย่างนะฮิวเต็มเห็นไหมฮิวเต็มฮิวเต็มฮิวเต็ม เนี่ยดูดิเห็นไหมผมไม่เคยได้บูล่างไอ้นี่เลย บูบูของผมแม่งแทบจะไม่ได้เขาเรียกว่าไง ไม่ได้ถ้าไม่ตายใหญ่เลย แล้วแม่งก็ส stack ไม่ได้เนี่ย เราเสริม defense ไม่ได้เนี่ย แล้วผมก็จะโดนตีตายไหมเนี่ย โอเค อืมหกล้านแล้วครับ ยิงตีเข้าไปอีกครับ อืม ถ้าตี ถ้าเราโดนตีเราก็จะฮิวกลับมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เออ ตีกูมาเร็ว ตี ตีกูมา แค่โดนตีมันก็ได้ละ อือหือ อือหือ ดูมัน อือหือ ดูมัน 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 โอ้ย ไม่เป็นไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็พอดีเลยปะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อาจจะฮิวเต็มเลยก็ได้ <laughs> ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ฮิวเต็มไปดิ เออ โอ้นี่เห็นไหม ใช่ เอาเต็มว่ะ <laughs> งี้เหมือนเดิม มา วันหลังต้อง ต้อง ต้องทำให้บูผมแม่งได้ถ้าไม่ตายใหญ่แล้ววะ แม่งไม่ได้ แม่งไม่มี แม่งไม่มี ไม่มี defense เลยอะตอนเนี้ย ไม่ค่อยได้ใช้ท่าใหญ่เท่าไหร่ ใส่ defense อีก หลบ โอเค การเอา attack แล้ว ไม่ ไม่มี ไม่มีประโยชน์แล้วแหละ ใช้ไปแล้วอะ เออ เออเบิร์ดอีกรอบครับ สวยครับ สามล้านแปด อืม อืม แล้วก็ฮิว ฮิวกลับมาอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่มีประโยชน์ครับ ตอนนี้เพราะเราไม่เสียเลือด เราเลือดเต็ม โอ้ย โอ้ย แต่ไม่เป็นไร เราใช้ถ้าไม่ตายเยอะเมื่อไหร่ เยอะเท่าไหร่มันก็จะ stack ครับ มัน stack ได้ turn หนึ่ง raise attack defense ได้หนึ่ง turn ครับ แล้วก็ฮิว โอเค ตาย สวย โอเค ตรงนี้แหละ ตัวตัดสินละ แปลงร่างเลยครับ เอาไปแท้ง จริงๆควรเป็นอย่างนี้ ใช่ควรเป็นอย่างนี้ <laughs> เพราะว่าเราต้องย้ายบูไปข้างหลังว่ะ ดูว่าทางแล้ว ทำให้ตายใหญ่ใช้ได้ไหมทำให้ตายใหญ่ทำให้ตายใหญ่ เออทำให้ตายใหญ่ใช้ได้ก็ใช้ไป เอาทำให้ตายใหญ่ให้ได้พอ ผมไม่ได้แคร์อะไรเลย โอ้โห บู โอ้โห บูโดนหนักมาก ดีแล้วผมไม่ไว้มันข้างหลัง เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย ได้ไหม โอ้แม่งก็โดนสามหมื่น โอ้โหหกล้านแปดแล้วบูผม <laughs> อันนี้สูงสุดยังวะเนี่ย อันนี้ไม่รู้สูงสุดหรือยังนะ ถ้ามากกว่าหกถ้ามันไปไกลกว่าหกล้านแปดก็ โอเค โอเค ไม่ก็อาจจะบวกจากพลังโจมตีก็ได้นะอาจจะบวกจาก super attack อืม อืม เอ้ย <laughs> เดี๋ยวก่อน กูจะไม่ได้ฮิวแล้วเฮ้ย เฮ้ย เอาฮิวให้ก่อน ขอฮิวก่อน ฮิว โอ้โห แม่งตายอย่างไวเลย <laughs> โอ้แม่งตายอย่างไวเลยพี่น้องครับ โอ้แม่งตายอย่างไวอ่ะเอออย่างงี้ อ่ะอย่างงี้อย่างงี้อย่างงี้โอ้มันมันต้อง มันต้องย้ายบูไปอ่ะ เล่นไม่ได้ครับมันต้องย้ายบูไปว่ะ มันต้องย้ายจริงมันทำอะไรไม่ได้แล้วครับมันต้องย้ายบูไปเลย เชี่ยบูโดนหนักอ่ะ งั้นผม item ไปก่อนแล้วกันรอบนึง งั้นผม item ไปก่อนแล้วรอบนึงเพราะว่าบูผมไม่ไหวจริงๆ โอเคแต่เรา stack attack มาเยอะแล้ว นะ stack attack เท่าไหร่ผมใช้แต่ถ้าไม่ตายใหญ่ หกแสนเก้าครับผม แล้วก็บู โหบูมันจะไปอยู่ rotation เดียวกับบูอันนั้นก็ต้องย้ายมันไปอะ ทำอะไรไม่ได้ บูผมต้องใช้ว่ะ แม่งเจ็บแต่จริงๆผมไม่ควรใช้ว่ะ จริงน่าจะใช้ด็อกคังโหมดฮิวเอาไปเลย เพราะยังไงก็ได้ด็อกคังโหมดอยู่แล้วไงเพราะไงด็อกคังโหมดมันก็ฮิวเราอยู่แล้วไง มันจะเท่าไหร่วะเนี่ยฮะ มันเท่าไหร่วะเนี่ยหืม บูเทง บูเทนครูสอืม วุบ อืม มันใช้คาเมคาเมห้าได้ไงผมก็ยังไม่เข้าใจโอ้ยไอ้เหี้ยโคตรเบา โคตรเบาอ่ะสามล้านเก้า โอเคล้านหกอันนี้สวยอยู่อันนี้สวยอยู่ โอเคตีมา อ่ากัดออกแท็กครับ สวยรอบนี้ได้ฮิวอีกครับ แล้วก็หลบอีก เออเออหลบไปโอ้โหมันกาดออกแท็กแล้ว แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าบูน่าจะโดนตีหนักอยู่ เราให้จาเนมบ้าฮิวได้อยู่จาเนมบู โอเคอ่ะเฮ้ออ่ะเฮ้อแล้วก็ฮิวกลับมาเป็นไงโฮ โฮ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 เดี๋ยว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 มันต้องอย่างเงี้ย แต่ผมอยากให้บูอ๋อบูบูตอนหน้าไม่ได้แล้ว รอบหน้ามันน่าจะน่าจะถ่วงเลย รอบหน้าน่าจะถ่วงเลยได้อยู่สวยเพราะว่ารอบนี้เราใช้ของ support อย่างอิคารัสอยู่นะ อิคารัสได้อยู่ three flash อืมโคตรเบาครับ โอเคโอเคโอเค อันเนี้ยปัญหาละหลบให้ได้ medium chance of evade medium chance of evade เฮ้ยมันตีคลีบ่อยมากเลยตัวนี้ ตีคลีตอนใช้ทำให้ตายบ่อยมากโอ้โหแทงได้สวยเลย แทงได้สวยเลยครับโอเคมาครับต่อครับต่อครับมาหกล้านสอง ทำไม่ได้แบบเมื่อกี้ได้ไหม เมื่อกี้แบบจะให้บู stack stack defense มึงฆ่าตายหมดเลยอ่ะ โอ้ทีนี้มึงไม่ทำนะบูนะ ไอ้ก่อนหน้านี้ทำไมถึงทำอ่ะ ไม่ก่อนหน้านี้ถึงทำอ่ะ โอ้ใช้มาใช้มา มึงเอาแสนหนึ่งกูก็กูก็ยืนได้ โอ้โหเจ็ดเจ็ดครับ <laughs> ฮิวเต็มเรียบร้อยโอเคมานี่ stack defense น่าจะพอแล้วมั้งตัวนี้ โอเค อืมเพิ่มหลอดดอกคังไป มานี่รัดคอต่อยอืออือ เข้าไปเท่าไหร่เมื่อกี้ไม่ได้มอง damage เท่าไหร่ เจ็ดแสนหนึ่งวะ ล้านแปดเราไม่ได้เก็บเยอะรอบนี้ลิงก์แย่อยู่รอบนี้ลิงก์แย่ตัวเดียวกันแล้วมันแบบ แต่จริงๆรอบนี้น่าจะแปลงตัวหนึ่งไปแล้วตัวหนึ่งไม่แปลงว่ะผมพลาด มันควรจะแปลงตัวหนึ่งไม่แปลงตัวหนึ่ง เราจะได้ลิงก์ที่โคตรดีแล้วบูจะตีแรงมาก ผมน่าจะทำอย่างนั้นไปผมพลาด ลืมถึงจุดนี้ไปเลยครับ เอ้ยลืมจริงถึงจุดนี้ ลืมจริงลืมจริง โอ้โหทำอะไรไม่ได้แล้วเจอจาเนมบูจัดการไป จาเนมบูฆ่าตายครับจบ โอเครอบหน้าอันตรายไหมอันตรายเพราะสีฟ้ามีสีเขียวอยู่ โอเคตรงนี้ เราจะ oh shit no กดผิดครับไม่ได้ ไป จริงๆจะให้บูนี้ไปผมรีบกดเกินไง แม่งช้า โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้โอเค อย่างน้อยก็ตีกลับมาแล้วฮิวได้วะอ่ะโอเคไม่เป็นไรอย่างน้อยกลับมาก็ฮิวได้ไว้ตัวนี้ไปครับ อืออือโอเคฮิวกลับมาสวยงาม อ่า มันน่าจะยิงสองรอบหน่อยนะ ถ้ายิงสองรอบได้ก็โอเคอ่ะมันยิงได้รอบเดียวอ่ะ ไป อืม โอเคโหเฮ้ยบูตัวนี้โหดว่ะเฮ้ยบูเองทำไมเก่งจังวะทำไมมึงแทงได้ดีกว่าไอตัว ไอตัวบูเด็กอีกวะ มัน stack เหรอไม่น่าใช่มั้ง อืมสามล้าน เจ็บหนักๆเจ็บหนักๆจริงๆอะผมต้องเล่นอย่างนี้ผมเล่นพลาดเว้ย แม่งกดผิด โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดูเองก่อนสิทำไมเองถึกจังวะ อ๋อ defense บวกร้อยห้าสิบ อืมใช่ defense บวกร้อยห้าสิบโอ้โหบวกเยอะ บวกเยอะมาก defense บวกร้อยห้าสิบ บวกอย่างแรงอะ จาเนมบูไปก่อนประมาณนี้ โอเค เอ่อตรงนี้ อันนี้ยังไม่ต้องแปลงเราไปแปลงตัวเราดีกว่าตัวตัวเราน่าจะ stack attack มาเยอะมาก โอเค guard attack เรียบร้อยครับ อืมเอ้ยโดน heal ดิ heal heal ยังไม่การ์ดยังไม่การ์ดไม่หลบเลยมันหลบไม่ได้รอบนี้ได้แค่ heal นะ การ์ดไม่ได้ครับ มันต้องหลบก่อนถึงจะ guard attack ได้ โหสวยมากที่ซ้ำ สวยมากที่ซ้ำ โอ้โหสองล้านไปแล้ว ด่านนี้ไม่ค่อยยากนะจริง easy อยู่ แต่ที่เป็นปัญหาเลยคือถ้ามันใช้ท่าไม้ตายใส่บูเด็กผมนี่กูกูกูก็เจ็บเหมือนกันนะ เราก็เราก็ตายเป็นเหมือนกันนะรอบแรกที่ผมเล่นน่ะ ผมแม่งมาตายเพราะจะลองไอ้นี่ไงจะลองท่าไม้ตายของบูเด็กไงแต่สุดท้ายแม่งเอ้ยโดนยิงตายสี่แสนไปเลยครับไปวันเลยครับ ไม่รอด อืม ไป อู้หู นั่นไง นั่นไงกูว่าแล้ว ยืนตัวเดียวดีๆก็พอแล้วไม่เห็นต้องยิงกูเลยเฮ้ย อยู่ดีๆก็ได้ โอ้โห แม่ง อยู่ดีๆก็ดีแล้ว มึงจะตีกูทำไมก่อน แล้วก็ฮิว ฮิวครับ อูเลือดเต็มฮะ <laughs> โอ้ย โอ้สงสารว่ะ สงสารว่ะ สงสารมึงจริงๆ แปลงร่างครับ ไม่รอแล้ว แล้วบูยิ่งเลือดเยอะมันยิ่งเพิ่มคีให้เพื่อนได้ด้วยครับ มันเป็นตัว sup มันเป็นกึ่ง sup กึ่ง damage นะ มันเป็น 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 damage ที่ support นิดนึง มัน support มาจิน power แล้วก็ตัวร้ายแบบเพิ่มคีให้สามฮะ ถ้าเลือดตามที่มันกำหนดอะ อืม Ultimate Cannon ครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ โอ้ เรียบร้อยครับผม very easy อะมาจิน power ฮะ ไม่ยากเท่าไหร่ สำหรับผมผมว่าไซยะสองยากกว่าอีก โอเคนะฮะแต่ยังไม่ new record นะ ยังไม่ new record ขนาดนั้น อันนี้ใช้ไปไม่ช่วยอะไรเลย ผมนึกว่ามันจะช่วยอะไรมากกว่านี้ มันไม่ใช่ โอ้ผ่านไปสองนาที โอเค นั่นก็เป็นการมาผ่านมาจินเบจิต้าครับผมนะ มาจิน power <laughs> มาจินเบจิต้าเฉย ก็ครั้งหน้าก็เหลือแต่นี้แล้วครับ Fighting Legend Vegeta Super Saiyan สอง คือ Outer World Warrior ผมผ่านแล้วนะ ตอนแรกก็แบบติดอยู่นานมาก พอเล่นไปเล่นมาผ่านเฉย <laughs> นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาลองกันตอนโกจิต้า อี ซี เอ เดี๋ยวเราค่อยมาลองกันในด่านนั้น ก็โอเค ก็ขอจบคลิปแต่เพียงนี้ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ เป็นกำลังใจผมทำคลิป Dokkan Battle ดีต่อไปด้วยนะครับ ครั้งหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมนะ โอเค ก็เจอกันคลิปหน้าสวัสดี สวัสดีครับผม อย่าลืมไปเข้า Discord อย่าลืมไปกดไลค์แฟนเพจของเรา และอย่าลืมไปกดติดตาม TikTok ของผม และ อย่าลืมเข้ากลุ่ม Dokkan Battle ใครมีข้อสงสัยก็สามารถถามแอดมินในกลุ่มนั้นได้เลยนะครับผม